สวัสดีครับ
เอาเนี่ยมาจิ้มวะ
เจอกับทิศผู้หงอีกตามเคยนะครับ นี่ครับ กับน้ำคิวแบนครับ
ทางนี้ให้อีหลีครับโอ้ยสุดยอดคุณ
กับพี่โหครับผม
สุดยอดความให้ครับ
ครับ ไปนั่งมอกับบ่ได้ครับผม
เดินมาทอด
เบิ้งครับ ไล่มันสุดา ลุ่มเลยครับผมเนี่ย สบายสบายครับผมนะ
หูจีบใส่มึงนี่เนาะ
เฮ้ยคักเด้อ
<laughs>
ครับ
ว่าทีนี้
โชว์เลยครับ
ครับ คู่เหรอ ครับใช่ดีครับ หลักสักแก้วคนละดี
เต็มกล้องครับ เจอครับพี่น้อง ให้จริงๆครับร้ายจริงๆเบิ้งที่ทุ่งหงครับพี่น้อง เต็มหมวกเลยครับ
ไล่นี้ครับไล่
ครับทีมงานเรามาแล้วครับ
โบมีแม่แม่มีลูกแม่แต่ตัวเดียวเลย ได้สุดป่ะนะ มาดิ
ไปครับ
ให้ดีครับ
สวยงามครับ ครับ พอระบายน้ำเก่าครับผมพี่น้อง ที่พวงเอามาเฮ็ด เป็นเลี้ยงผึ้งครับ คุณนะหัวน้ำ ยอดครับเจียน ไงเฮา ปลาครับเป็นปลาแล้ว ครับ เป็นวงกลมเต็มเลยครับเนี่ยสวยงามครับ
ครับ ครับครับครับ
ยอด
โอ้ อันนี้
ไม่ได้
โอ้บนพินวินหรือวะ
อะไรครับ
บ่ไล่ไปเลย ได้ที่ ดูว่า
ติดครับ อยู่หัวที่พงครับ ขอเต็มเลยครับ
บ่
ยัง
โอ้ไปเครื่องพอบ่วะ
สุดแล้ว สุดเครื่องหนึ่งใช่ไหม
โอ้ ผมว่าแท้ ยังอยู่ตั้งหลายสมงะ เอาสน
ตอนนี้ ที่ดีเนาะบ่ต้องเอาผ้าได้
อืม
ดี
ดูครับเหลืออีกครับผม
โอ้มีน้ำปะเนี่ย
ไกลมอแล้วนะ
ไว้ในช่วงราคาห้ากันเนาะ
สมราคาครับ ห้างนี้
เออ
อันนี้บ่ขี้ เป็นเนาะ
ลอยเบิดแล้ววะ โอ้ผมมวยอ่ะ โอ้ให้หมดจะน้ำ
หลายครับ ยอดยอด
คือข้าที่ลงซุ้ม มอกทึง
หมวกผึ้งครับ
มอกทึง
สุดยอด
คือมักตอมเอ้ยไปตอมบ่
เอาหางได้หางนั้นเว้ย นะครับหมวกเพิงครับ
มอกทึง พอใต้สะพาน
โอ้เหลืออีกครับพี่น้อง ข้างใน
นี่จะน้ำเลย
สุดยอด
ถึงแล้วฮะ
เห็นไหมเราไปพุ่งอยู่บ่ อยากได้อยู่บ่
เอา เต็มปีกแล้วครับนี่
แบบ
โอ้ยอย่าไปเลย โอ้มันหนักไรเอามาไหวอันเดียวอ่ะ โอ้
ของว่านมัน
น้ำร้อนร้อนไหม เอาฮิต
เบิดละ
โอ้
อย่างแผ่นเดียว
เปลี่ยนที่ดินยังเลยเนาะ ดีดี แต่ หนึ่งมันบ่ได้สัมผัสพื้นดิน เป็นเราฟัง ครั้งเดียวนะ
ปากข้างเขาครับระวัง สุดท้ายครับ สุดท้ายไหม
บ่
อีกแผ่นเดียว
อีกแผ่นเดียวก็ถือได้ครับ
เสียบเพิงจริงๆครับเสี้ยนเพิง อันนี้เอิ้นมาเอาซอยครับ
โอ้ไหวมันบ่
เอา
ลองเบิ่ง ลองเบิ่งนี่ไล่เขา
ลองมึงบ่
โอ้ยข้างทุกนึง
เอาแล้ว
เอาเราคืออาบอยู่หั่น มีข้าวเดียวบ่
เข้าห่างเดียว
เนี่ยนี่ไม่เห็นมีบ่เอาเนาะ เมลายทีนี้2 อาทิตย์ก็เองแล้ว
บ่เบิดละ
บุตรเรียกอะไรดิโม่ก็เรียกไว้ก็อยู่เขา
บ่
ไม่ได้นะ
หมดแล้วครับ ครับผมที่ผู้หงกับขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะครับในการหาผึ้ง นะครับ ไปแล้วครับ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองสะบัดหัวเดี๋ยวจะพาให้เดี๋ยว อีไฮสโล